สวัสดีค่ะพี่แพม ตอนแรกนะคะหนูเกลียดพี่แพมมากเลยค่ะ ดูมาดามแพมทีไรแล้วหมั่นไส้เกลียดเกลียด หนูจะไม่เอามาดามแพมเป็นเยี่ยงอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้พูดเลยว่ามีมาดามแพมเป็นไอดอลค่ะ หลายคนอาจจะนึกภาพไม่เห็นนะคะ วันนี้เลยแบบว่าแต่งตามสไตล์รูปที่น้องเขาบอกแล้วก็ถ่ายมาให้ดูจริงๆตอนนี้หนูทำสีผมกับคุณแม่ตามเทรนด์ฮิตค่ะ หนูมีแม่แพมเป็นไอดอลและแม่แพมบอกว่าไม่ว่าใครจะสอนอะไรไม่ผิดค่ะอยู่ที่การประยุกต์ใช้ของเราจมูกอะไรคะมาจากมาดามแพมล้วนๆเลยค่ะ คิ้วบล็อกเกอร์ท่านอื่นก็บอกว่าควรเขียนให้คมให้ชัดให้เป๊ะหัวหนาหางบางตาก็ smoky eye หน้าก็เงาวาวเป็นหนังปลาทูอ้ายดีงามค่ะหนูเลยเอามาประยุกต์ใช้แบบนี้หนูมีแม่แพมแล้วก็ทุกๆคนเป็นไอดอลค่ะคือดีงามมากแล้วก็เทรนด์สีผมเนี่ยมาแรงมากและตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสายฝออะไรยังไงเราก็ต้องแบบว่าผิวแทนเท่านั้นตอนนี้นะคะมาดามแพมบอกว่าถ้าให้ดีเนี่ยเงาอย่างมีวิจารณญาณด้วยเงาแค่เฉพาะตรงนี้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 เห็นไหมล่ะคะหน้าพุ่งเหมือนมาดามแพมเลยเพราะมาดามแพมสอนมาค่ะ เอ๊ะแต่มาดามแพมว่ามาดามแพมไม่ได้สอนให้แต่งอย่างนี้นะคะวันนี้เราเลยยกมาเป็น case study ให้ทุกคนเนี่ยได้ดูกันและใช้วิจารณญาณอย่างจริงจังว่าแต่งหน้าอย่างไรเนี่ยเงาพุ่งสะดุ้งได้อีกแบบมีวิจารณญาณนะคะเพราะน้องเขาบอกว่ามีเพจหนึ่งคอนแทคเลนส์อย่างเงี้ยสวยมากน้องก็เลยซื้อมาใส่แต่ตาสวยแต่แยกองค์ประกอบเป็นชิ้นๆแล้วรวมกันไม่สวยนะคะลูกเราไปดูกันนะว่าพลาดแบบนี้อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างสอนให้ประยุกต์ใช้ไม่ได้ฟาดไฮไลท์จนเข้มขนาดนี้อย่างนี้คืออะไรคะคุณวิทย์ตายใช่ไหมคะ
ตายจ้า
เป็นไงล่ะใครรับเป็นเจ้าภาพบ้างคะไปดูดีกว่าค่ะว่าเราจะแต่งยังไงให้สวยปังพุ่งจริงๆค่ะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะเราก็มาทำความเข้าใจกันนิดนึงนะคะว่าหน้าแบบนี้ผิวทงผิวแทนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันก็ทำสีผมสีนี้ได้เหมือนกันแต่เราจะแต่งหน้าอย่างไรล่ะคะให้แบบว่าไม่โป๊ะแต่ว่าให้ปังแทนนะคะกับการเข้าใจผิดๆบางอย่างว่าการประยุกต์มารวมมาผสมกันเนี่ยมันไม่ผิดใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะแต่เราต้องมีความมั่นใจในตัวเองแต่ถ้ามั่นใจว่ามันดีแล้วก็ทำไปแต่ถ้าเกิดว่ามั่นใจว่าพลาดก็ลองเปลี่ยนดูอันนี้นะคะคือสิ่งที่มาดามแพมต้องการจะบอกนะคะเข้าใจง่ายๆก็จะแบบว่าเฮ้ยดึงผมขึ้นนิดนึงเพื่ออะไรคะเพื่อที่ว่าจะได้แบบว่าเฮ้ยเห็นหน้าเห็นคิ้วอะไรชัดเจนนะคะดึงไปค่ะ อย่างนี้นะคะบิทนี่จะมาแล้วไงก็เลยอยากผมทองอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเอาล่ะเราจะติดกิฟนิดนึงเพราะว่าหลายคนนะอยากทำสีผมแต่ทำไปทำมาก็กลัวพลาดพังไปเลยอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าก็วิกเนี่ยมันก็ช่วยได้ไม่ต้องทำสีผมนะคะแต่เราจะใส่ยังไงให้สวยให้ปังไม่ให้โป๊ะนะคะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงศึกษานิดนึงเอามาปุ๊บยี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 แบบว่าไม่ให้มันแนบจนเกินไปเพราะบางทีแบบว่าแนบเงาเกินไปมันก็ดูปลอมนะคะอันนี้มาดามแพมยีแล้วเราจะมาลงผิวกับเครื่องสำอางนะคะ NYX แล้วก็ BB ครีมเราจะใช้ผสมกันให้เป็นสีเนื้อของแพมนะคะหลายคนซื้อมาแล้วอ่ะก็มาผสมกันซื้อมาผิดเบอร์อะไรก็ผสมกันไปไม่ผิดค่ะนี่นะของ NYX นะคะ NYX ด้วยกับ BB ผสมกัน มีมาดามแพมเป็นไอดอลเนี่ยไม่ผิดนะคะแต่ผิดก็คือว่าแต่งออกมาแล้วพังอะค่ะไม่เป็นไรค่ะเราเริ่มใหม่ค่ะสังคมยังให้โอกาสเราค่ะ คนเราพลาดกันได้นะคะแต่เราจะไม่ซ้ำเติมนะคะคนล้มอ่ะห้ามข้ามแต่ให้เหยียบซ้ำเลยค่ะ เพิ่มความปังนิดนึงนะคะด้วยการใช้นี่เลยนะคะไฮไลท์ที่ทำให้หน้าเราโดดเด้งจริงๆจังๆนะคะของ NYX เนี่ยแหละแพมจะเลือกใช้สีให้มันพุ่งพุ่งให้สวยตายอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ผีพุ่งใต้อะไรอย่างงี้นะคะเราก็จะเลือกใช้สีเหลืองนะคะเพราะว่าหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แพมคะใช้ยังไงใช้ให้ปังนะคะสีเหลืองผสมกับสีเนื้อลุคนี้เราจะไม่เน้นให้ขาวเวอร์นะคะแต่ไฮไลท์เนี่ยขาวปังได้มันจะได้แบบว่าเด่นๆเนาะเด่นสวยกับเด่นและตายอ่ะก็ค่อยๆเลือกเอานะคะว่าอยากเด่นแบบไหนนะคะไม่ผิดค่ะทุกคนต้องมีความมั่นใจค่ะเราต้องมีความมั่นใจในตัวเองบางคนบอกว่าอยากสวยฝรั่งแล้วก็สวยไปจริงๆจังๆเรื่องของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นนะเราก็เฉดนิดนึงด้วยสีเนื้อนะคะเป็นประมาณเนื้อเข้มนิดนึงแตะไปค่ะที่พวงแก้มรอบกรอบหน้าอุ้ยอาจจะอ่อนไปนิดนึงเนาะ ก็ถือว่าเป็นเฉดผิวแล้วกันเนาะเปลี่ยน มาเป็นเพิ่มขึ้นอีกเฉดนึงให้เป็นสีเข้มอย่างนี้นะคะใช้นิ้วแตะเนี่ยแหละง่ายดี อย่างนี้นะคะและจากนั้นก็เกลี่ยนะคะให้สีเนียนไม่ได้ผสมกันจนเละนะคะ เอาล่ะค่ะต่อไปนะคะเราจะมาลงไฮไลท์กันที่หน้าด้วยการใช้แป้งแข็งของทิชากันน้ำเนี่ยแหละค่ะเพราะอะไรคะช่วงนี้ฝนตกค่ะเดี๋ยวหน้าด่างหน้าละลายนะคะกลายเป็นสังขยานะคะไม่รอดค่ะเราก็จะใช้แป้งทิชาเนี่ยแหละสีเบอร์สว่างสุดนะคะเบอร์อะไรเนี่ย2121มาแต่งหน้านะคะทับไปบริเวณที่เราทำไฮไลท์ไว้เอาล่ะหลายคนบอกว่ามาดามแพมมาแต่งเยอะแต่งนู่นแต่งนี่ก็หน้ากูเหี้ยเนี่ยจะให้แต่งยังไงก็แต่งอย่างนี้แหละอยากเป๊ะอยากปังปะล่ะถ้าอยากเป๊ะอยากปังก็ต้องมีความพยายามถูกไหม พวกเธอจะบอกว่าหน้าเธอเป๊ะแล้วก็เรื่องของเธอไม่ใช่เรื่องของฉันถ้าฉันอยากหน้าเป๊ะอยากหน้าปังเนี่ยฉันก็ต้องแต่งเยอะๆอย่างนี้แหละถ้างั้นมันจะเป๊ะมันจะปังได้ไงถ้าแบบว่าเอาง่ายๆได้หมดถ้าสดชื่นอย่างเงี้ย ก็ไม่ใช่ว่าอะไรจะได้ตามเป้าหมายของหล่อนแบบง่ายๆนะคะที่อยากมีผัวอยากกันจังเลยเนี่ยที่แบบว่าให้ใช้ความพยายามในการแต่งเนี่ยยากไม่เอานั่นโน่นนี่ก็เรื่องของเธอไม่มีก็แล้วไปต่อไปเนี่ยเราก็จะมาใช้แป้งฝุ่นลอร่าทับไปที่หน้าเพื่อที่ว่ามันเป็นโปร่งแสงจะได้เบานิดนึง เนี่ยฝาเนี่ยลอร่าเนี่ยนี่นะคะก็เลือกไปตามสีผิวเธอก็ไม่เข้าใจเลยหรอว่าเนี่ย ต้องใช้ความพยายามมากแค่ไหนในการแต่งหน้าแล้วพวกเธอก็บอกว่าไม่เห็นดีเลยอีมาดามแพมเนี่ยแต่งเยอะแต่งแยะนี่หลักสูตรแบบว่าโอ้โห full option เลยนะแต่มาทำให้มันง่ายๆให้คุณทำตามได้ที่บ้านแต่เธอมาบอกว่าฉันเนี่ยเยอะแยะมากมายอะไรอย่างนี้ก็อยากดูก็ดูแล้วก็แต่งตามไปแต่ถ้าเกิดว่าหน้าเป๊ะอยู่แล้วหาหมอได้แล้วเป๊ะก็แต่งหน้า skin ไปแต่นี่คือ skin ของฉัน กดไปนะคะกดจนหน้าจะไม่มียางอะค่ะถ้าหน้ายังเหนียวแสดงว่าอะไรคะหน้ายังมียางอยู่ค่ะกอบจนกว่าจะไร้ยางอะค่ะกอบไปกอบให้เนียนหน้าใหญ่ก็กดเยอะหน่อยแป้งหมดก็ซื้อใหม่ไม่เห็นจะยากเลยแหมพี่แพมคะกลัวเปลืองนั่นนู่นนี่ก็ไม่ต้องทา อาราบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นเทคนิคขั้นสูงนะคะต่อไปเราก็จะใช้มอร์ฟีนตัวนี้นะคะเป็นไฮไลท์และ shading เราจะใช้สีเข้มเนี่ยปาดให้แก้มตอบอีกทีนึงเพื่ออะไรตอบแบบสุดๆแบบตอบแบบสวยอะไรอย่างนี้กระจายกระจายฟุ้งๆนะคะผสมกันไป ดูดปากนะคะ trick คือดูดปาก แล้วก็ปัดไปช่วงนั้นเมื่อวานเจแม่เจนนี่บอกว่าคุณแม่หนูทำตามคุณแม่แล้วนะดูดปากแล้วพอเสร็จปุ๊บก็เนี่ยทาไปทามาจากหนูเนี่ยมันด่างด่างกระดำกระด่างกระด้างกระด่างอย่างนั้นอย่างนี้ก็บอกแล้วว่าแต่งไปไม่ต้องให้ผัวเลียมต้องให้ผัวดูดหน้ากระด่างมาสิคะลูกคราวหลังเนี่ยไม่ต้องให้ผัวดูดนะคะแต่งหน้าแยกกับผัวบ้างอะไรบ้างหน้าจะมีด่างค่ะพอปัดไปหลังจากนั้นเนี่ยจมูกก็ต้องเป็นอะไรที่สำคัญแล้วก็ใช้พู่กันเนี่ยแต่สีเข้มไปเหมือนเดิม หลายคนก็บอกว่ามาดามแพมเนี่ยทำไมไม่ทำนั่นทำนี่เนี่ยก็ผัวไม่ให้ทำร่างกายเนี่ยเจอมีดเจอเข็มมาหมดแล้วแต่หน้าเนี่ยผัวบอกว่าขอเป็น original นิดนึงก็เลยไม่ทำอะไร คนที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะดูเคสนี่ไว้นะคะว่าไม่ทำอะไรก็สวยได้ฉันมาเป็นแรงบันดาลใจให้เธอได้ยินไหมเธอเนี่ยก็จะบอกว่าเอะอะก็หาหมอเอะอะก็หาหมอแต่ถามหน่อยว่าหาหมอแล้วพลาดเป็นยังไงแต่ถ้าผัวอนุมัติฉันก็ไปแต่ผัวไม่อนุมัติผัวบอกเก็บตังค์ซื้อเครื่องสำอางดีกว่าอะไรอย่างนี้ฉันก็เลือกด้วยสวยด้วยเครื่องสำอางแต่คนที่เป๊ะอยู่แล้วแต่งเหี้ยอะไรก็สวยแต่ดูกูสิหน้าเหี้ยขนาดนี้ไม่แต่งน่ะรอดปะล่ะไม่รอด ต่อไปนะคะเราก็จะมาเขียนคิ้วกันนิดนึงนะคะด้วยดินสอสัญชาติเกาหลีนะคะตัวนี้เป็นสีน้ำตาลแดงๆนิดนึงเพราะว่าอะไรผมสีเราอ่อนเราไม่ควรคิ้วดำนะคะแต่ให้เป็นน้ำตาลแดงๆดีกว่าหลายคนก็บอกว่าเนี่ยคนอื่นนะสอนแต่งหน้าไม่เห็นแต่งเยอะแต่งแยะแต่งนั่นแต่งนี่เหมือนเธอเลยก็หน้าเขาสวยดูหน้ากูบ้างสงสารกูเธอเขาบอกเนี่ยมันง่ายๆมันง่ายๆแล้วถามหน่อยพวกหล่อนทำแล้วสวยเหมือนเขาไหม หล่อนต้องทำแบบฉันถึงจะสวยรอดไม่รอดไม่รู้แต่ตามเขาแหมอย่างกับเบ้าหน้าเป๊ะอย่างเขาเขาก็ทั้งเด็กกว่าทั้งสวยกว่าจะมาอะไรกับฉันนักหนาสงสารฉันเพิ่งเถอะไม่เห็นสวยเลยแก่ก็แก่หน้าก็ไม่สวยดั้งก็ไม่มียังกล้าเปิดหน้าโชว์อีกกูขอเป็นไอดอลให้คนไม่สวยไม่ได้ได้ไงคะอยากด่าก็ด่าไปดูไปด่าไปเนี่ย ถ้าคนที่ด่าแพมนะมาสนับสนุนคีจ่ายกู1,500เนี่ยด่ากูไปเถอะให้ full limit เลย full option บุฟเฟ่เลยด่าไปเลยค่ะเขียนด่ามาเลยมีปัญญาด่าด่าไปนะคะจ่าย1,500ดีปะล่ะเดี๋ยวบอกเลขที่บัญชีไว้ข้างใต้ดีไหมคะจ่าย1,500ด่าได้ไม่อั้นค่ะให้สายตรงโทรมาด่าเลยจะได้แบบว่าได้ยินเสียงได้ด่าปะทะกันตัวต่อตัวเลยเป็นไงคะเอาล่ะเข้าคิ้วสายฝอของเราต่อนะคะเราจะมีความโค้งนิดนึง แล้วต่อไปใช้ฝุ่นขอสีอ่อนนิดนึงนะคะวันนี้ เอาละค่ะและเพื่อความเป๊ะปังของคิ้วนะคะเราแบบว่าทาฝุ่นเขียนคิ้วไว้เสร็จแล้วต่อไปเรามาใช้ตัวนี้แหละมาตัดให้ขอบคมอีกนิดนึงด้วยกันทาไปข้างใต้นะเธอนี่ใช้พู่กันนะจ๊ะเอาล่ะแพมเองเนี่ยบอกเลยว่าแพมดังมาจากคลิปเกรดนะคะคลิปเกรด The Face น้องเกรด The Face นะคะแหมคอมเมนต์กันมานะชมก็มีด่าก็มีอ่ะไอคำชมเราจะไม่พูดถึงนะคะเพราะว่าเราดีใจเราแอบดีใจอยู่คนเดียวเราก็จะบอกเลยว่าอีพวกที่ว่าแบบเม้นมาบอกว่าเกรดสวยอีนี่แต่งเป็นกระเทยไออีนี่ก็กูเป็นกระเทยอ่ะจะให้กูแต่งแล้วเหมือนอะไรเหมือนเหี้ยไหมเนี่ยน่าสงสารมากเลยผัวก็ไปทั้งไล่ลบไล่ลบแล้วก็แล้วก็ดีใจคิดว่าแบบคนมีแต่คนชมอีบ้าคนด่าก็เยอะไม่ใช่ไม่ด่านะคะแต่ก็คือเอาง่ายๆเถอะไอ้คำด่านั่นก็มาทำให้เราปรับปรุงแต่งหน้ายังไงให้กูเป็นชะนีเนี่ยกูเหนื่อยมากเลยเนี่ยปวดหัวแหมทุนเดิมก็มีน้อยหน้าก็ไม่ได้ทำบ้าทำบออะไรเลยเนี่ยจะให้เหมือนชะนีอะไรคะก็เป็นกระเทยก็เหมือนกระเทยสิเนี่ยตอกย้ำก็ได้ค่ะรู้ ประมาณนี้นะคะแล้วพอเสร็จตอนหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ปัดมาสคาร่าคิ้วแต่นี้เนี่ยขอสีอ่อนนิดนึงหัวอ่อนหัวคิ้วอ่อนๆเพราะลายผมสีอ่อนก็ไม่ควรคิ้วดำปัดเบาๆย้อมสีขนนิดนึงย้อมไม่ขนคิ้วนะคะคนอื่นไม่ต้องย้อมนะคะ เอาละค่ะต่อไปเนี่ยเราจะมาเอาใจลุคของผู้หญิงที่อยากเป็นนางแบบอยาก smoke อย่างถูกวิธีนะคะเพราะว่าที่ทาไปตอนแรกพลาดนะคะคือไม่รอดไม่รอดก็คือไม่รอดอย่าเถียงขอร้องนะคะเราก็จะใช้ดินสอเนี่ยสีดำเนี่ยเขียนขอบตาเนี่ยเอามาเขียนลงรองพื้นก่อนนะคะเพราะว่าสาวที่ตาเล็กๆแล้วก็จะทำให้ตาโตขึ้นอะไรอย่างนี้ช่วยได้นะคะลองดูทำตาม smoky eye อย่างไรไม่ให้เป็นผี เขียนไปที่ด้านพับตานะคะเพื่อทำให้ดูตาโตขึ้นจะได้ mark ไว้ถูกจุด มาร์กไว้สองชั้นอย่างนี้จะได้แบ่งว่าควรเข้มถึงตรงไหนควรฟุ้งตรงไหนเพราะบางทีลืมตามาหายหมดเลยตาแพมเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่ดีนะคะว่าไม่มีเหี้ยอะไรเลยแต่งให้ดูมีอะไรเยอะขึ้นนะคะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราใช้สีทองนะตัวนี้เนาะก็ซื้อมา60 บาทจากร้านมินิโซ ก็จิ้มทับไปเลยค่ะทาที่เปลือกตาเลย ให้สูงกว่าชั้นพับตาด้วยเหนียวๆนิดนึง รอบก่อนโป๊ะมากคิดว่าใช้ไม่ได้คิดว่าเจ๋งนะคะสีมันอยู่ตรงนี้ อย่างนี้นะเธอแล้วต่อไปนะเราจะมาทาตากันทาตาเราจะเลือกใช้สีโทนนี้นะคะโทนนี้คืออะไรอันนี้คือ Naked ที่แบบมีความนิยมมากในต่างประเทศนะคะแล้วก็เราจะมาใช้สีตัวนี้เราจะเน้นเนื้อ matte เราจะไม่วาวเวอร์วุบวับวิงวงวงวิงวงวงแบบลำไยนะคะเราเริ่มแรกเลยเราจะใช้สีเข้มก่อนนะคะสีนี้นะคะสีดำเลยสุดๆดำสุดๆทาไปที่เปลือกตานะคะ ย้ำไปทาบางๆกระจายกระจาย
สวยจังเลย
โอ้ยผัวเพิ่งออกกำลังกายมาหุย fit and firm มากคุณวิทย์เดินมานี่สิแล้วมานั่งยองๆข้างๆคุณวิทย์ก็เพิ่งไป fit and firm มานะคะตอนนี้ก็แบบว่าเข้าสู่ช่วงอวดผัวค่ะ สวยปะสวยปะ
สวยสวยแต่รอแต่งเสร็จก่อนแล้วค่อยมาอวดผัวทีเดียวนะไปละ
โอเคค่ะคุณวิทย์เอาล่ะพอหลังจากนั้นนะคะเราก็แต้มสีไปสีดำไปนะคะไม่ต้องดำปีนะดำฟุ้งๆพอ ประมาณอย่างนี้เนาะ smoke กันอย่างถูกวิธีนะคะลูกๆ smoke แล้วพังก็หยุดค่ะผู้ชายจะกลัวเอาประมาณอย่างนี้นะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ใช้พู่กันปลายตัดเนี่ยแต่สีดำเหมือนเดิมเปลี่ยนไปที่ตาล่าง แบบนี้นะแล้วกลับมาที่พู่กันตัวเดิมค่ะหัวฟุ้งๆเราจะเลือกใช้เป็นโทนสีน้ำตาลแดงเพื่อที่มา drop ให้มันแบบว่าหวานๆนิดนึงเนาะทาทับไปเนาะช่วงรอยขั้นต่อให้ฟุ้งไปสีเข้มอยู่ข้างล่างสีอ่อนอยู่ข้างบน สวยแล้วนะจ๊ะเริ่มสวยแล้วนะจ๊ะเอ๊ะกูคิดไปเองหรือเปล่าคะใต้ตาด้วย พยายามไม่ฟุ้งเนาะ แบบนี้นะเอาสีดำแต้มหางตานิดนึง เอาละค่ะและต่อจากนั้นนะมันก็ยังไม่จบนะเราจะมาหาสีสว่างตรงนี้นิดนึงเพื่อแต้มที่ดวงตาให้เราแบบว่าดูสวยเป๊ะปังอลังนิดนึงนะคะเราเน้นเนื้อ matte หมดเลยนะสีขาวเนาะแต่ไปที่ชั้นหว่างคิ้ว อย่างนี้นะ หลายคนทาไปเนี่ยต้องมีวิจารณญาณด้วยนะคะว่าทาแค่ประมาณไหนถึงจะสวยถ้าบางคนตาเล็กทาเข้มมากได้แต่ถ้าคนที่ตาโตแล้วก็ตาบวมปูดๆอย่างเงี้ยก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงว่าเราจะทาแบบประมาณไหนเข้มหรืออ่อนหรือจะยังไงนะคะและพวกบางคนที่บอกว่าเอ้ยเม้นบอกสงสารผัวนะได้เมียแก่บ้างล่ะไม่สวยบ้างล่ะกระเทยสวยๆดีๆเนี่ยทำไมไม่ไปเอาถามหน่อยสงสารกูทำไมกูมีผัวแล้วแหม ด่ากูจังเนี่ยเดี๋ยวจัดบุฟเฟ่เลยนะคะ1,500ด่าได้ทั้งวันไม่ยั้งดีไหมจ่ายมาก่อนด่าอะไรอะยอมหมดแหละไอ้พวกที่ด่าเนี่ยถามหน่อยมีผัวหรือยังเอาผัวอยู่ไหมโอเคไหมแต่ยังไงก็ต้องขอบคุณนะคะที่แบบว่ามีคอมเมนต์ช่วยเหลือแพมว่าเฮ้ยเขาไม่ได้ดูกันที่หน้าตาเขาดูกันที่จิตใจอะไรอย่างนี้ขอบคุณค่ะทางบ้านช่วยแพมให้มีชีวิตรอดขึ้นมานะคะขอบคุณค่ะเอาละค่ะต่อไปเราก็จะมาเขียนอายไลเนอร์กันแบบว่าให้ตาว่าจิกๆนิดนึงนะคะขอย้ำว่าทาไปเส้นเล็กๆบางๆก่อนอย่าเยอะอีมอเตอร์ไซค์เฮียนี่ก็ผ่านหน้ากูทุกวันเนี่ยหนวกหูมากเลยนะคะเอาล่ะแล้วเขียนเส้นเล็กๆบางๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มให้หนาค่อยๆเพิ่มให้หนานะคะแล้วหางเนี่ยค่อยๆลากอย่าลาก2เส้น3เส้นลากแค่เส้นเดียวก่อนเอาให้คมเอาให้สวยเพราะว่าถ้าหลายเส้นเนี่ยมันจะกลายเป็นตีนกาหรือตีนลูกเจี๊ยบก็ไม่รู้นะต้องพยายามนิดนึงนะคะหลายๆคนเนี่ยพลาดกันมาเยอะแล้วค่อยๆเบาๆนิดนึงนะคะ ประมาณนี้นะจ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าใครชอบแบบตาคมๆก็แบบว่าเฮ้ยใช้อายไลเนอร์เนี่ยเขียนเป็นเส้นเล็กๆด้านล่างใต้ตาบ้างก็ได้ แค่นี้พอนะอย่าหนา เอาล่ะต่อจากนั้นนะคะเราก็มาปัดมาสคาร่าแล้วก็ดัดขนตากันอันนี้แพมดัดขนตาไว้แล้วเนาะเราก็จะใช้มาสคาร่าปัดกันนะคะแล้วใครหลายๆคนที่ถามว่าพี่แพมใช้คอนแทคเลนส์ของอะไรสีอะไรเดี๋ยวถ้าใครสนใจเนี่ยทัก inbox มาในแฟนเพจ Make Up by วิรพัฒน์นะคะทิ้งลิงก์ไว้ข้างใต้แล้วเดี๋ยวดูกันเนาะเอาล่ะขยี้นะคะ วันนี้ใส่ขนตาใส่ <laughs> Big Eye นะคะสีเทานะคะอันนี้เป็นสีแวมไพร์นะคะของแวมไพร์ก็เก๋ดีนะไม่ฟ้าจะน่าเกลียดดีงามเอาถ้าใครว่าสวยก็ชมมาแต่ถ้าใครไม่สวยจ่าย 1,500 แล้วค่อยด่านะคะเอาละค่ะและต่อจากนั้นนะคะระหว่างเราทากาวติดขนตาปลอมอยู่รอให้หมาดนิดนึงเราก็จะมาปัดแก้มกันนะคะวันนี้จะทาสีอะไรดีอะถาดนี้ถาดเดียวนะคะของ NYX มันก็จบทุกอย่างเนาะมันก็ได้แบบว่าเฮ้ยจะทาสีไหนอะไรยังไงก็ได้วันนี้แพมจะเลือกทาปากเป็นโทนอะไรดีคะคุณวิทย์ระหว่างชมพูกับแดง
โทนแดง
โทนแดงนะคะเพราะคุณวิทย์จะชอบสายรีนะเอ้ยไม่ใช่สายแบบว่าสดๆนิดนึงแซ่บๆนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะเราก็เลยจะปัดแก้มเป็นโทนสีส้มอมแดงนะคะสีส้มอมแดงแล้วสีไหนเลิศสุดแล้วคะคุณแม่ก็สีชมพูอมผู้ชายไงคะเลิศยิ่งกว่า สีโทนนี้ดีดีอ่ะสีชมพูอมผู้ชาย ดูแล้วแบบว่าเฮ้ยยังไงก็ได้แน่นอนอะไรอย่างนี้นะคะดีงามอะไรอย่างนี้ อ่ะแล้วอีพวกที่บอกว่าพี่แพมไม่คิดจะแต่งหน้าธรรมชาติบ้างเลยเหรอไอคนพูดอะพวกหล่อนคิดว่าไงคะธรรมชาติอะได้แต่ถ้าสวยก็จบแต่ถ้าไม่สวยก็ไม่รอดแต่แต่งเยอะให้ดูธรรมชาติอะได้เพราะบางคนเนี่ยบอกว่าแต่งหน้าคนอื่นเนี่ยคนอื่นไม่เห็นแต่งอะไรเยอะแยะอย่างนี้เป็นธรรมชาติใสๆลงบีบีครีมทาปากทาแก้มออกมาได้เลยแต่ฉันไม่ใช่นะคะและหล่อนเนี่ยถามหน่อยจะหาความเป็นธรรมชาติตรงไหน ปลอมเกือบทั้งตัวเนี่ยปลอมตั้งแต่อะไร เขียนดั้งก็ปลอมแล้ว big eye ก็ปลอมแล้วแหมจะให้ธรรมชาติตรงไหนคะ ไม่เหลือแล้วค่ะ พูดเลยขนตาปลอมใส่ทำไมจะเอาธรรมชาติ ชาตินี้หรือชาติหน้าคะเนี่ยแปะไปนะคะ ขนตาปลอมก็เน้นลายธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติหนึ่งแล้วเป็นขนลูกมิงตายทั้งกลมอะไรงี้หายากยิ่งกว่านะคะติดไปอย่ามาถามหาความธรรมชาติกับดิฉันนะคะ ถ้าแต่งให้คนอื่นอ่ะได้ แต่แต่งให้ตัวเองอ่ะไม่เอาไม่ชอบนะคะ ธรรมชาติธรรมชาติหนึ่งแล้วนะคะ ขอใช้คำนี้ ปังหรือเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้มันหน้าว่าสวยมากเอาละค่ะต่อไปเราก็จะมาเงากันอย่างมีวิจารณญาณนะคะณขณะนี้เนี่ยมาดามแพมเนี่ยมาถึงจุดค่อนข้างไกลนิดนึงนะคะ ไม่ว่าคุณจะใช้ NYX หรือว่าคุณจะใช้บาบาร่าก็ได้ที่มาดามแพมใช้อยู่ณปัจจุบันนี้นะคะ เราก็จะมาเงาอย่างมีวิจารณญาณนิดนึงเราสีอะไรดี เราจะเลือกใช้สีโทนน้ำตาลเนี่ยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เงาจนโป๊ะเกินไปนะคะ อันนี้แพมเลือกใช้ของนิกนะคะเอานิ้วนะใช้นิ้วแตะนะคะที่คางก่อนเลย เงาเนี่ยน่าจะได้พุ่งพุ่งพุ่งไปหาผู้ชายหรือว่าพุ่งไปอยู่ที่ลานจอดรถก็ไม่รู้นะคะอย่างนี้นะ หน้าผากนิดนึง โหนกแก้มว้าวอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวไม่เอานะเป็นมนุษย์ตะกั่วทาอย่างนี้นะเธอฉันสอนอย่างนี้นะ อย่างนี้แค่นี้พอแล้วอย่าเยอะมากกว่านี้ เยอะกว่านี้ไม่รอด เพราะมาดามแพมเป็นไอดอลก็ต้องแต่งประมาณเท่านี้พอ อย่าเยอะมากนะคะ เดี๋ยวตายไม่รู้ตัวนะคะโอ้ยเดี๋ยวเห็นของที่อื่นเขาทาแบบขอบปากด้วยนะคะทางนี้นิดนึงอ่ะจะได้ดูเบิ่นๆนะปากจะได้อิ่มๆพูดดีปากจะได้อิ่มๆนะคะเพราะทางก็ลองทาดูบ้าง มีคนอื่นเป็นไอดอลบ้างนะคะทาที่ปากอย่างเงี้ยให้ล้ำขอบปากอย่างนี้แล้วค่อยทาลิปสติกทับกันไปทาปากกันนะสีแดงเอาละค่ะและต่อจากนั้นเพื่อความธรรมดาที่ไม่ธรรมดานะคะสำหรับมาดามแพมก็แบบว่าไม่ชอบอะไรที่ธรรมดา ก็เราจะใช้ลิปสติกนะคะ เนื้อ matte ตัวนี้เราก็จะเป็นสีแดงที่เป็น2เฉดนะคะอันนี้แดงกำมะหยี่ดำๆอันนี้แบบว่าแดงสดใสนิดนึงแต่ไม่ถึงกับสดใสมาก เราจะใช้ตัวนี้ตัดขอบและตัวนี้เนี่ยจะทาด้านในนะคะ นิดนึง เอาละค่ะเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับคนที่มีมาดามแพมเป็นไอดอลนะคะ ก็คือแบบมาดามแพมโมเดลอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะพูดเลยว่าผมสีนี้เนี่ยแต่งหน้าจะแบบอย่างนี้หรือว่าจะแบบยังไงเนี่ยก็ลองศึกษากันดูดีๆ อันนี้เนี่ยก็แค่เป็นตัวเลือกนะคะ แล้วก็ใครเนี่ยที่ดูใกล้ๆเนี่ยบอกว่าเกลียดมาดามแพมมากนั่นนู่นนี่ก็อย่าลืมนะคะบุฟเฟ่ค่ะด่าบุฟเฟ่มาเลยจ่ายมา 1,500 ด่าได้ไม่อั้นค่ะ แค่1วันนะวันต่อไปถ้าอยากจะด่าอีกก็จ่ายอีก 1,500 ฉันจะไม่ว่าอะไรเธอเลยนะดูหน้าฉันไว้ดูปากนะชานะคะบุฟเฟ่ด่าไม่อั้น 1,500 มีน้องคนหนึ่งเจอมาดามแพมค่ะ นางบอกว่าอะไรคะอ้ายเกลียดน่ากลัวน่ากลัวมากเลยกลัวอะไรกลัวคนใส่คอนแทคเลนส์อีดอกหืมลูกสาวลูกเก้งแหม กลัวจังเลยนะแหมเคยเห็นแต่กลัวลูกเจี๊ยบกลัวชมพู่กลัวฝรั่งนี่มึงกลัวคอนแทคเลนส์แล้วเหรอแหมทำแบบว่าขยะแขยงอีดอกอย่าให้กูเห็นนะว่ามึงใส่คอนแทคเลนส์กูจะด่าเลยนะเนี่ยล่าสุดเนี่ยไปเจอมันอีกรอบนึงแหมรังเกียจมากนั่นนู่นนี่กลัวแหมใส่ big eye ใส่ทำหาเลยคะสมน้ำหน้าแหมเกลียดอะไรได้อย่างนั้นเนี่ยกลัวมากอยู่ในกมลสันดานอยู่ในกมลจีเพื่ออะไรคะน้องคะไม่ต้องกลัวค่ะถ้าจะกลัวน้องส่องกระจกแล้วกลัวหน้าตัวเองดีกว่าค่ะก่อนที่จะมากลัวมาดามแพมใส่คอนแทคเลนส์นะคะ เท่านี้แหละ ใครที่มีมาดามแพมเป็นโมเดลนะคะตามมาถูกทางแล้วนะคะเอาในส่วนที่ชอบของคุณเลยค่ะตอนนี้เนี่ยมาดามแพมแบบว่าฟินมากผมทองปากแดงแบบว่าเฮ้ยลุคแบบว่าดีงามเหมือนจะสวยอะไรอย่างนี้ไงไม่ปังก็ตายอะไรอย่างนี้นะคะพูดเลยว่าจุดๆนี้เนี่ยมาดามแพมเนี่ยทำเพื่อทุกคนจริงๆค่ะและถ้าใครอยากสวยก็ต้องมั่นใจก็ต้องมีความเป็นตัวของตัวเองและก็พูดไปเลยนะคะว่ามั่นใจวนไปเลยค่ะเอาล่ะตอนนี้ถั่วเหลืองมาตามแม่ไปกินข้าวแล้วใช่ไหมลูก เราจะไปกินข้าวกับถั่วเหลืองก่อนแล้วคลิปหน้ามาดามแพมจะทำอะไรมาสนับสนุนคุณให้คุณได้สวยได้เองถึงบ้านเนี่ยก็ติดตามมาดามแพมนะคะและถ้าไลค์ก็ต้อง Subscribe ด้วยและถ้าใคร Subscribe แล้วก็ดูวนไปอีกนะคะอยากให้มาดามแพมทำอะไรอยากให้แพมสนับสนุนความสวยของคุณในด้านใดบอกมาค่ะแล้วคนที่บอกว่าสอนเขียนคิ้วอะไรยี่กลับไปดูคลิปเก่าๆด้วยนะคะทำไว้แล้วทำไว้หลายๆคลิปแล้วเจ้าสาวก็ทำไว้แล้วดูเพิ่มเติมได้นะคะในช่องมาดามแพมค่ะอยากให้คุณสวยได้อย่างถูกวิธีและถึงบ้านถ้าเครื่องสำอางแพงใช้ไม่ถูกวิธีก็ไม่รอดนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย กดอัดหรือเปล่าวะเนี่ย